ดีใจกับอสมด้วยนะครับเดือนนี้รับเงิน สี่พัน นะครับ วันนี้หนุกหนานงานอสมของเรานะครับก็มีนะครับความเคลื่อนไหวนะครับของ เงินที่อสมจะได้รับเดือนนี้นะครับเป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาทนะครับ มีการ นะครับ รับวันไหนบ้างนะครับเราไปดูกันนะครับวันที่สิบสองนะครับตุลานี้นะครับ ก็จะเป็นค่าป่วยการ หนึ่งพัน บาทนะครับที่จะเข้าให้ครั้งแรกนะครับ แล้วก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับก็จะเป็นค่าเสี่ยงภัยโควิดนะครับของเดือนเมษาและเดือนพฤษภานะครับ อีก หนึ่งพัน บาทนะครับที่อสมจะต้องได้รวมเป็น สองพัน บาทแล้วนะครับ แล้วอีก สองพัน บาทนะครับ ก็จะได้รับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ตุลาคมนะครับก็จะเป็นค่าเสี่ยงภัยโควิด อีก สี่ เดือนนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับถึงเดือนกันยายนนะครับ อีก สองพัน บาทนะครับรวมแล้วเป็น สี่พัน บาทนะครับ ที่เดือนนี้อสมของเราจะได้รับนะครับ ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ ที่จะได้รับ ในเดือนนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารมาบอกแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับอสมทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ให้กับ ช่อง หนุกหนานงานอสมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ